สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ ครั้งนี้ผมนำเรื่องราวของ ซ้ายดารา ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ตะวันฉายซ้ายดารานั่นเอง ชีวิตจริงของเขานั้นสุดดราม่าทีเดียวนะ จากลูกคุณหนูสู่ยอดมวยแห่งยุคครับ ว่าวันนี้ที่จะมาเป็นซ้ายดาราตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนั้น ผ่านเรื่องราว ความทุกข์ยากลำบากทั้งกายและใจมามากมายทีเดียว วันนี้เราก็เลยจะนำเสนอเรื่องราวของนักมวยแห่งยุคครับ ต้องถือว่าเป็นสุดยอดมวยไทยแชมป์โลกมวยไทย วันแชมเปี้ยนชิพในรุ่นเฟเธอร์เวท ที่สุดยอดมากถูกใจใครหลายๆคนสำหรับลีลาการชกของตะวันฉายนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพื่อนๆแหล่งสื่อมวลชนทุกที่ทั้งภาพประกอบและเนื้อหานะครับ ผมนำเอาเรื่องราวของความคิดเห็นที่จะ วิพากษ์วิจารณ์หรือมีมุมมองประกอบไปพร้อมกับการบันทึกไว้ในครั้งนี้นะครับ พูดถึงตะวันฉายนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า คนเราเนี่ยชีวิตไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับ ครั้งหนึ่งตอนเด็กๆอาจจะมีชีวิตที่สุขสบายเป็นลูกคุณหนู แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผันได้ ทุกคนสามารถจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะ แต่เขาสู้ไม่ถอยแล้วมองหาโอกาสมองหาหนทางที่จะ ยืนหยัดได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แชมป์โลกมวยไทยผู้เติบโตขึ้นทุกครั้งนะครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เขาพ่ายแพ้ เขาจะกลับมาฝึกหัดตัวเอง เขาจะมาคิดนะแก้ไขว่าอะไรที่จะต้องปรับปรุงต้องพัฒนา แม้แต่การชกครั้งล่าสุดที่ผ่านมาในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ของตะวันฉายกับซุปเปอร์บอล ที่โด่งดังมากเลยนะ ต้องยอมรับครับว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก แต่แล้วตะวันฉายก็สามารถเอาชนะได้ ด้วยการที่เขาไปศึกษาเขาบอกเองเลยนะครับ ว่าเขาไปใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาไปดู สิ่งที่ซุปเปอร์บอลได้เคยพูดเอาไว้นะครับ ในคลิปวิดีโอของซุปเปอร์บอลซึ่งมีเยอะมากเลย นั่นแหละครับ เขาบอกเขาตะวันฉายเขาบอกเขาไปเรียนรู้นะ เรียนรู้เพื่ออะไรครับ แน่นอนที่ว่าเขาเรียนรู้เพื่อจะได้แก้ทางถูก จะได้รู้ว่าควรจะต่อสู้อย่างไร เมื่ออยู่บนเวทีที่ต้องต่อสู้กันแบบจริงจังนะครับ ความเป็นพี่เป็นน้องยังอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อขึ้นบนสังเวียนแล้วเนี่ย คนรอดูอยู่เป็นหลายล้าน ทั่วโลก ดังนั้นต้องสู้กันด้วยเลือดนักสู้อย่างจริงจังครับ อันนี้คือคือน่าชื่นชมนะฮะ ความเป็นพี่เป็นน้องแพ้ชนะเป็นเรื่องของการกีฬา แต่ว่า การมีสปิริตของการที่จะเป็นนักกีฬาที่ทำให้คนดูไม่ผิดหวังนี่เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมนะฮะแล้วก็ตบมือให้เลยนะครับ เพราะว่าตะวันฉายเนี่ยเป็นนักมวยที่โดดเด่นมาตั้งแต่สมัยอายุยังน้อยอยู่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าจตุคามเพชรรุ่งเรือง โดยสไตล์การชกของตะวันฉายในคราวที่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นั่นเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ เน้นตั้งรับจับทาง สาดแข้งรวดเร็ว หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีครับ ชกด้วยชั้นเชิงมากกว่าพละกำลัง นะไม่ได้เน้นแบบว่าโอ้โหทะลุทะลวงบุกเข้าไปทุบเข้าไปชนเลยอะไรอย่างนี้นะบูล้างผลาญอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เน้นออกอาวุธแบบแม่นยำนะอาจจะมีลูกจุกจิกกวนใจลูกถีบนี่แบบโอ้โหจุกนะฮะ ขนาดตอนที่ชกชกกับซุปเปอร์บอลเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับเลยนะจริงๆแล้วซุปเปอร์บอลนี่ก็แบบลูกถีบเขาก็สุดยอดนะ แต่เจอกับตะวันฉายนี่เห็นได้เลยใช่ไหมครับว่าโอ้โหซุปเปอร์บอลแก้ทางมาแล้วไวกว่าแล้วถีบแบบ เน้นๆย้ำๆเรียกว่ารู้เลยว่าคนที่ถูกถีบนี่จุกเลยนะ ไอ้ลูกจุกจิกแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นลูกตัดกำลังเนี่ยนะโอ้โหต้องถือว่าตะวันฉายทำได้ดีนะ ดังนั้นนะด้วยลีลาการชกของเขาอย่างนี้นะครับด้วยการใช้หัวสมองคิดไม่ได้ใช้กำลังอย่างเดียวเนี่ย ผู้ชกก็เอาชนะเขายากครับ แต่ ในทุกความแข็งแกร่งก็มีความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่หรือมีจุดอ่อนที่ เรายังสามารถสังเกตได้เพราะว่า ตะวันฉายเคยมีจุดอ่อน ตรงไหนครับไม่ชอบสู้เกมวงในครับ ดังนั้นยามที่ตะวันฉายต้องเจอกับมวยเข่านะที่เดินบทขยี้บี้อย่างเดียวด้วยการกอดคอและตีเข่าเข้าคลุกวงในเนี่ย อาการเขาบอกว่าเซียนมวยเขาบอกว่าอาการตะวันฉายจะออกให้เห็นเลยนะ คือการที่เขาไม่ชอบคลุกวงในสู้วงในเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อตะวันฉายได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมซึ่งเป็น ยิมมวยไทยขนาดใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับรวบรวมเอานักชกดาวดังทั่วฟ้าเมืองไทยที่เป็นนักชกที่มีชื่อเสียงและฝีมือดี เอามาไว้ในค่ายนี้นะครับ เมื่อก็ถือว่าตะวันฉายโชคดีครับเมื่อมาอยู่ในค่ายนี้ พี เค นี้นะครับ เขาจึงถูกไปพัฒนาเป็นนักมวยที่มีทั้งพละกำลังที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม สามารถจะต่อสู้กับมวยเข่าได้ดีครับแล้วเขาก็ค่อยๆลบจุดอ่อนที่หลายคนสบประมาท ดูถูกเขาว่าเขาเป็นมวยที่ดีแค่จังหวะวงนอกเท่านั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวใครเป็น เอฟ ซี เขาจะมาว่า เอ๊ะ ไม่จริง ไม่จริงที่เมื่อกี้บอกว่าเขาไม่ชอบเล่นเกมวงในนะ อันนี้ก็ไล่เรียงข้อมูลจะได้รู้ว่าคนเราต้องมีการพัฒนาครับ และคนเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ต้นเราทุกคนนั่นแหละนะครับ ด้วยความที่ตะวันฉายเนี่ยเป็นนักชกที่เขามีความฝันยิ่งใหญ่นะ อยากโด่งดัง อยากมีชื่อเสียง แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในระดับโลกสักวันหนึ่ง เขาจึงยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ จากเด็กที่ไม่ค่อยชอบซ้อม ไม่มีแรง ตะวันฉายก็เลยหันกลับมามุ่งมั่นตั้งใจกับการฝึกซ้อมดูแลร่างกายตัวเองจนมีหุ่นที่ฟิตเฟิร์มแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ และแน่นอนซูเปอร์สตาร์คนนี้นะฮะ ซ้ายดาราตะวันฉายซ้ายดาราตัวนี้ค่าตัวเขาเนี่ยหลักล้านไปแล้วนะครับ หลักหลายล้านบาทด้วยนะฮะ พ่วงมาด้วยดีกรีของการเป็นแชมป์จากหลายสถาบันนะครับ แล้วมีรางวัลเกียรติยศอีกเพียบนะ มาดูซิว่าไอ้จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในชีวิตของตะวันฉายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ขณะที่ครั้งหนึ่งชีวิตอู้ฟู่เลยนะ อย่างที่เริ่มต้นไว้บอกว่าเป็นคุณหนูเลยจนกระทั่งชีวิตพลิกผันครับ ต้องกลับมาสู้เพื่อการเป็นนักมวยอาชีพเลี้ยงตัวเองนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อ่ะ จริงๆแล้วชื่อจริงของตะวันฉายเนี่ยคือณรงค์ศักดิ์แก้วมาลา นะ ชื่อเล่นว่ากันปืนเลยได้ป่ะฮะ <laughs> ณรงค์ศักดิ์แก้วมาลาครับ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน นะ ตะวันฉายเป็นคนเล็กครับ เติบโตในครอบครัวที่เรียกว่ามีอันจะกินนะ มีฐานะ บิดาก็เป็นคุณพ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดชลบุรีครับ ได้ลงทุนร่วมกับพี่เขยและญาติเครือญาติทำธุรกิจท่องเที่ยวในเกาะล้านที่จังหวัดชลบุรีในนามของทัวร์วิไลสมุทร มีเรือข้ามฝั่งหลายสิบลำนะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านอาหารในเกาะล้านไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วย เขาบอกว่าในวัยเด็กเนี่ยตะวันฉายจำได้ดีว่าเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลย มีรถไปรับไปส่งที่โรงเรียนอยากได้อะไรก็ได้ เสื้อผ้าของเล่น เรียกได้ว่าเป็นคุณหนูกันเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถ้าใครจำได้นะครับ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา ก็ส่งผลให้กิจการต่างๆของครอบครัวตะวันฉายนี่นะครับ ได้รับผลกระทบอย่างหนักครับตอนนั้นนะ แล้วก็ทยอยกันปิดตัวลงรวมถึงธุรกิจครอบครัวด้วย ธุรกิจครอบครัวของตะวันฉายนั่นเองนะ คุณพ่อของตะวันฉายก็เริ่มทยอยขายทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เพื่อประคับประคองครอบครัว ประคับประคองครอบครัวจากอะไรบ้างฮะเรือรถบ้านจนสุดท้ายนะทางครอบครัวก็ต้องมาเช่าบ้านเล็กๆอาศัยอยู่ และด้วยในวัยเพียงเจ็ดขวบตอนนั้นนะครับตะวันฉายก็เริ่มสงสัยว่าทำไมทุกอย่างจึงเปลี่ยนไปนะครับจากข้าวของเครื่องใช้ที่เคยมีเคยได้ก็หายไปจากบ้านทีละอย่าง แต่แม้จะรับรู้สถานะของครอบครัวว่าเริ่มลำบากและไม่ค่อยสบายอย่างที่เคยแล้วแต่เขาก็กลับไม่เคยน้อยใจในโชคชะตาของเขาเลยนี่เป็นข้อดีข้อหนึ่งครับที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะฮะ ชีวิตก็พลิกผันครับเพราะว่ามวยไทยนั่นเองด้วย ด้วยนิสัยนะอุปนิสัยของเขาที่เป็นคนชอบดูมวยมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตอนอายุ เจ็ดแปด ขวบนั่นแหละ ขณะที่คุณพ่อเนี่ยขับรถผ่านเวทีมวยเทพประสิทธิ์ที่พัทยาตะวันฉายเห็นนักมวยกำลังชกกัน ก็ทำให้อยากชกบ้างครับจึงให้คุณพ่อเนี่ยพาไปฝึกหัดมวยที่ค่ายเพชรรุ่งเรืองของครูนุวิษณุชัยเพชรรุ่งเรืองอดีตมวยดังเมืองพัทยาซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับบ้านของตะวันฉายนะครับ โดย มีคุณครูเป็นครูมวยคนแรกของตะวันฉายก็คือครูอนันต์ศักดิ์ เปียปลื้ม ครูอนันต์ศักดิ์เปียปลื้มนะครับ หลังจากที่ตะวันฉายหัดมวยได้สักระยะหนึ่งก็ขึ้นชกโชว์ที่บาร์แห่งหนึ่งแถวชายหาดเมืองพัทยาครับในนามของจตุคามเพชรรุ่งเรือง ไฟแรกครับ เปิดตัวได้สวยงามเอาชนะน็อกคู่ชกเพียงยกแรกจากการเตะซ้ายอย่างเดียวครับ ได้รับเงินรางวัลเป็นทิปน้ำใจจากชาวต่างชาติ ประมาณแปดร้อยบาทในวันนั้นซึ่งทำให้จตุคามนะครับก็คือตะวันฉายในวันนี้เนี่ยพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็วจากการเดินสายชกมวยเด็กในพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็ขยายวงกว้างไปทั่วภาคตะวันออกไปต่อด้วยภาคอีสานจนกระทั่งเข้ามาชกมวยในกรุงเทพที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ โดยในช่วงอายุ สิบสี่ ปีนะ กับน้ำหนักตัวประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก กิโลกรัมครับ เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงนะครับ ก็เข้าไปซบอก นะฮะก็เข้าไปอยู่ค่ายใหญ่ พี เค นั่นเองครับช่วงที่ตะวันฉายเดินสายชกมวยไปไปกลับนะฮะกรุงเทพชลบุรีราวสองปีเนี่ย ก็ได้รู้จักกับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ซึ่งเป็นทั้งไอดอลด้วยแล้วก็นับถือเป็นพี่ชายด้วยนะครับจึงขอไปอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยด้วยโดยให้พระจันทร์ฉายช่วยพูดคุยกับเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองหัวหน้าค่ายมวยให้หน่อยนึง นะฮะซึ่งพระจันทร์ฉายก็ได้ช่วยพูดให้นะครับหลังจากจบม สาม ตะวันฉายก็เลยย้ายมากรุงเทพโดยอยู่ภายใต้การดูแลของค่ายมวย พี เค และก็ใช้ชื่อตะวันฉายนับแต่นั้น โดยชื่อนี้ครับชื่อตะวันฉายเนี่ยผู้ที่ตั้งให้ก็คือ พระจันทร์ฉายนั่นเองพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะซึ่งเป็น ไอดอลของตะวันฉายและนับถือกันเป็นพี่ชายด้วย อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ตะวันฉายก็มุ่งมั่นเลยครับ ตั้งใจฟิตซ้อมอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ได้รับแรงผลักดันจากเหล่านักมวยชั้นนำในค่ายด้วย ยังได้ ยังได้ครูสมหวังมาทองนะฮะ เทรนเนอร์คนเก่งมาช่วยสอนเชิงให้ ยิ่งทำให้มีความกระตือรือร้นมากขึ้น นะ นั่นคือการได้เหตุการณ์ตอนที่ได้เข้าไปอยู่ค่าย พี เค นะครับ ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆนะครับ คือ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยนะ ค่ายนี้นะครับ ปัจจุบันเขาก็ยังอยู่นะ นับวันที่บันทึก รายการบันทึกไว้ไม่ให้ลืมเนี่ยของ ซ้ายดาราเนี่ยนะครับ มาถึงความสำเร็จแรกของตะวันฉายครับ ความสำเร็จแรกของตะวันฉายในเส้นทางอาชีพนักมวยเริ่มต้นด้วยการครองแชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ตอนอายุ สิบแปด ปี จากนั้นก็คว้าแชมป์สมาคมกีฬามวยไทย นายขนมต้ม รุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ในปีต่อมาครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นอายุ สิบแปด ปีนะ อีกปีหนึ่งก็อายุ สิบเก้า ปีนะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั้น ต้องนับว่าเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ของตะวันฉายเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับรางวัลเกียรติยศอย่างท่วมท้นในฐานะคลื่นลูกใหม่ของวงการที่กำลังสร้างฟอร์มอย่างร้อนแรง โดยเขาคว้ารางวัลยอดมวยสยามกีฬาวอร์ด นักมวยยอดเยี่ยมสนามมวยเวทีลุมพินี นักมวยขวัญใจมหาชนยอดเยี่ยม รางวัลนักมวยไทยอาชีพดีเด่น และนักมวยไทยอาชีพดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทย สุดยอดนะเห็นไหมคนเราเวลาช่วง top form นี่ก็สุดยอดนะ แต่การ top form ของตะวันฉายนั้นไม่ใช่เพียงครั้งเดียวนะ มีหลายครั้งมาก ติดตามต่อไปครับ ส่วนฉายาซ้ายดาราเนี่ย นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ฉายาแรกนะครับ เพราะฉายาแรก นะ ที่ได้รับเนี่ยนะก็คือซ้าย perfect เป็นซ้ายสมบูรณ์นะฮะ เขาเป็นคนถนัดซ้ายนะครับ นะก็ใช้ซ้ายได้ดีนะฮะ แต่ คำว่าซ้ายดาราเนี่ย มาได้หลังจากเอาชนะกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับ เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง เนี่ยนะฮะ ก็เลยได้รับฉายาใหม่จากสื่อมวลชนนะครับว่าซ้ายดารา เพราะว่าอะไรครับ สื่อมวลชนก็พิจารณาจาก รูปลักษณ์นะลักษณะรูปร่างหน้าตา นะหน้าตาดีขาวตี๋สูงยาวดูสะอาดสะอ้านนะครับ ตามข่าวเขาว่าแรกๆเนี่ยเจ้าตัวเองก็เขินอยู่เหมือนกันนะ แต่ไปๆมาๆก็รู้สึกชอบฉายานี้ไปแล้วนะ ตะวันฉายซ้ายดาราเนี่ยนะครับ ว่าที่ซูเปอร์สตาร์วันคนต่อไป นะจริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็น ซูเปอร์สตาร์วันไปแล้วนะไม่ใช่ว่าที่แล้วนะฮะหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงในวงการมวยไทยนะครับตะวันฉายก็มีเป้าหมายที่จะก้าวไปขึ้น ขึ้นสูงต่อไปในการสร้างชื่อในเวทีระดับโลกอย่างวันนะครับ โอ เอ็น อี วัน เวทีวันนี่ถือว่าเป็นเวทีที่นักมวยสมัยนี้ ใฝ่ฝันกันนะครับ ต้องไปที่เวทีนี้นะ และแล้วตะวันฉายก็ไม่ผิดหวังครับ เมื่อเปิดตัวครั้งแรกอย่างปัง โดยการแจกน็อกไปให้คู่แข่งชาวไอริชนะครับ ชอนแครนซี่ นะแล้วก็ยังโชว์ฟอร์มแกร่งนะครับ โดยการคว้าชัยชนะสองครั้ง จากสามไฟต์นะครับในวันเนี่ยนะครับในเวทีวันเนี่ยครับส่งให้ตะวันฉายนั้นเป็นที่จับตามองในฐานะดาวรุ่งฝีมือเยี่ยม ที่ตอนนั้นบอกว่าอาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปได้ อันนี้ก็ถือว่าการมองกันของเซียนมวยเนี่ยผมคิดว่าไม่พลาดหรอก นะถ้ามองใครว่ามีแววความแข็งแกร่ง นะสติปัญญาในการชกไหวพริบปฏิภาณดีด้วยร่างกายดีด้วยนะครับป้องกันตัวดีด้วยออกอาวุธในการเผด็จศึกดีด้วยโอ้โหซึ่งตะวันฉายมีครบอ่ะ ใช่ไหม และอายุยังน้อยครับความสดของเขาเนี่ยแหละชกไม่เหนื่อย นะฮะ อดทน เงี้ย <coughs> ก็ไปโลดได้นะครับ ไปดูที่ว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะฮะที่น่าสนใจและน่าจดจำสำหรับตะวันฉายซ้ายดารา พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นยอดมวยระดับซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่วัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะ เขาได้ฤกษ์เบิกชัยเวทีระดับโลกนะครับสำหรับ One Championship ในศึก One Championship เนี่ยนะครับ เอ่อก็มี มีการฟาดปากกับนักมวยระดับโลกอ่ะ แล้วก็ก็ผ่านมาได้ครับ หนุ่มหน้ามน ชาวชลบุรีคนนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุณพ่อเขา คุณพ่อบุญสงแก้วมาลากับคุณแม่ทันชนกจำปาทองเนี่ย ถือว่าได้อภิชาติบุตรมาเลยฮะ ไอ้ความที่เขาชอบดูมวยตั้งแต่ตอนเด็กนี่แหละ แล้วคุณพ่อก็ไม่ขัดที่จะพาเขาไปฝึกหัดมวยตามที่ตะวันฉายเคยร้องขอเอาไว้ ตั้งแต่เด็กๆที่ ชกมวยในบาร์มานะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อได้รับทิปอ่ะโอ้โห ก็เป็นไงล่ะ โอ้มันได้เงินชัดๆเลยนะฮะ เรื่องนี้ก็เข้าใจครับ ว่าคนเราเนี่ย อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเราจำได้นะครับ ดังนั้นตะวันฉายเขาก็อยากจะไต่เต้าตรงนั้นเพื่อจะรื้อฟื้นพลิกฟื้น นะเศรษฐกิจของครอบครัวซึ่งล่มสลายไปนะครับ ต้องยอมรับครับว่าตะวันฉายเนี่ยเป็นมวยฝีมือด้วยแล้วก็อาวุธหนักหน่วงด้วยเตะแต่ละทีเนี่ยเขาผมเคยดูเขาที่แบบเขาเตะคู่ต่อสู้จน แขนห้อยเลยอ่ะ โอ้โหน่าสงสารมากแล้วเขาก็ไม่ทำนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดมาต่อสู้เดี๋ยวเขาเตะอีกก็จะบาดเจ็บหนักโอ้เป็นมีสปิริตนักกีฬามากนะครับชชนะแล้วนี่ก็ ไม่ซ้ำเติมคู่ต่อสู้รู้ว่าคู่ต่อสู้เจ็บแล้วนะแล้วก็พยายามบอกว่าเอออย่าเลย นะส่งก็ส่งสัญญาเขารู้กันนะนะบนเวทีเราคนดูข้างนอกเราก็รู้อยู่ก็เดินรอบๆกันนะคนที่โดนเตะก็รู้ว่าตัวเองถ้าเกิดยิ่งเข้าไปแล้วก็จะยิ่งโดนเดี๋ยวมันจะยิ่งบาดเจ็บหนัก ด้วย ทักษะการต่อสู้บนเวทีนะครับผืนผ้าใบนี่นะครับเทคนิคแพรวๆมาก นะก็ต้อง ต้อง ดีใจด้วยนะกับ ค่าย พี เค แสนชัยเนี่ยนะครับที่ได้ ตะวันฉายมานะต้องขอบคุณพระจันทร์ฉายด้วยนะครับ ที่เป็นคนชักนำก็เข้ามายอมที่จะพูด นะกับหัวหน้าค่ายให้นะครับ อ้าว ไปดูซิว่า เอ่ออะไรอีกบ้างที่น่าสนใจแล้วคุณยังไม่ทราบกันแฟนมวยเขายังอาจจะยังไม่ทราบนะครับเชื่อไหมครับว่าเขาเป็นนักสะสมพระเครื่องครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าคนเตะต่อยเก่งๆอย่างนี้เนี่ยก็ยังสะสมพระเครื่องเขาบอกว่าเป็นตัวเอเลยของวงการ นะ คือเขามีพระเครื่องเก็บสะสมไว้อยู่ร่วมร้อยกว่าองค์ครับ นะโดยรุ่นที่เจ้าตัวรักมากนะตะวันฉายรักมากและหวงแหนที่สุดก็คือลองทายสินะ เลยเธอนะ ก็คือหลวงปู่ทวด วัดปราสาทบุญญาวาสครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะ ซึ่งตะวันฉายเขาได้รับมาจาก อนันต์ศักดิ์ เปียปลื้มนะฮะ ครูมวยคนแรกของเขา ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อคนที่สองตั้งแต่เขาอายุสิบสองปีครับและพระเครื่ององค์นี้จึงมีคุณค่าทางจิตใจคอยเตือนสติให้ตะวันฉายทำดีและย้ำเตือนว่าเขาเป็นศิษย์มีครูครับ ส่วนชื่อของครูมวยนะครับ อนันตศักดิ์หรืออนันตศักดิ์เปียปลื้มเนี่ย นะ ก็ต้องขอประทานโทษทีนะครับ ถูกชื่อใดชื่อหนึ่งแน่นอนนะครับ มาที่เรื่องราวของความเป็นนักสู้ของเขา ด้วยบทบาทการต่อสู้เดิมพัน ชีวิตบนสังเวียนในการแข่งขันของเขานะครับ จริงๆแล้ว เขาเองนะก็มี ซุ้มไก่ชนซ้ายดาราตะวันฉายด้วยครับ นะไก่ต้องชนเป็นคนต้องสู้ครับเป็นไก่ก็ต้องชนเป็นคนก็ต้องสู้ซึ่งซุ้มไก่ชนซ้ายดาราตะวันฉายนี่ตั้งอยู่ที่เมืองพัทยาบ้านเกิดนะ ซึ่งเขาบอกว่าซุ้มนี้ก็ต่อยอดมาจากพี่ชายที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับจากนั้นเจ้าตัวก็ขยายกิจการเป็นของตัวเองได้เกือบ เรียกว่าหลายปีแล้วนะมาถึงวันนี้เนี่ยนะฮะ ปัจจุบันก็เขาบอกว่ามีไก่ชนอยู่ร่วมร้อยกว่าตัวนะฮะโอ้โห นะคนชอบกีฬานะ นะอันนี้เขาบอกว่าการเลี้ยงไก่ชนก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกด้วยนะฮะ ส่วนใครที่เปิดซุ้มไก่ชนของตัวเองนี่ก็ ถือว่าอาจจะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกธุรกิจหนึ่งก็ได้นะครับก็คนเราก็ต้องดิ้นรนนะนะฮะ อ้าวอีกอย่างหนึ่งซึ่งใครอาจจะไม่ทราบนะครับว่า นอกจากจะเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพแล้วตะวันฉาย ยังมีสัตว์เลี้ยงโปรดนะฮะซึ่งนั่นก็คือเจ้าตูบ สี่ขา นะสายพันธุ์พิทบูนามว่าบูเอลนะ แม้ว่าน้องจะได้จากโลกนี้ไปแล้วนะด้วยโรคกระเพาะนะครับ แต่ตอนนี้ตะวันฉายเขาบอกว่ามีคู่ซีสี่ขาตัวใหม่คือเจ้ากุชชี่ อันนี้ก็ ในน่ารักลงมาหน่อยหนึ่งนะเป็นสุนัขพันธุ์ชิวาวานะตัวเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับ รวมถึงเพื่อนๆของเจ้ากุชชี่ด้วยนะเขาบอกเห็นว่า เลี้ยงรวมกันอีกเจ็ดตัวในบ้านที่พัทยาครับ อืม ถึงขนาดบอกว่าตะวันฉายบอกว่าถ้ารักผมก็ช่วยรักหมาผมด้วย Love me love my dog เป็นชื่อเพลงสมัยก่อนเนาะ โดยสำหรับสเปคของสุภาพสตรี ที่ตะวันฉายชอบเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่า นอกจากรักเขาแล้วก็ต้องรักสัตว์ เหมือนเขาด้วย โดยตะวันฉายเขาเปิดใจนะครับว่าตอนนี้กำลังคบหาอยู่กับสาวนอกวงการมวยครับ ฝ่ายหญิงเขาก็ยังไม่ยอมให้เปิดเผยความสัมพันธ์ออกสื่อนะฮะ แต่ว่าสเปคของตะวันฉายเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงผิวขาวหุ่นดีเซ็กซี่หน้าร้ายๆบอกว่ามีเสน่ห์ชวนหลงไหลที่สำคัญ ต้องอยู่ด้วยกันและมีความสุข โอ้อันนี้แหละครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคืออยู่ด้วยกันแล้วต้องมีความสุข ไม่ว่า ณตอนที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ มาชมตอนนี้ตอนของตะวันฉายซ้ายดาราตอนนี้ซึ่งชีวิตเขาอาจจะเติบโตไปมากแล้วก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนก็แล้วแต่ แต่ ในครั้งหนึ่งในช่วงหนึ่งนั้นเขาเคย top form ที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็เป็นผู้ที่ จะเป็นต้นแบบให้กับรุ่นน้องๆที่มีจิตใจรักการกีฬาการต่อยมวยการชกมวยนะครับ คลื่นลูกใหม่ไปคลื่นลูก คลื่นลูกเก่าไปสินะคลื่นลูกใหม่ก็มา เมื่อคลื่นลูกเก่านะผมเคยดู เอ่อตอนที่คุณสามารถพยัคฆ์อรุณขอประทานโทษที่เอ่ยนามนะคุณสามารถ ก็ล้อพูดล้อเล่นกันนะสามารถแล้วก็มีคุณสมรักด้วยนะเขาก็ทำรายการทีวีกันนะแล้วเขาก็มาเยี่ยมเยียน ตะวันฉายเนี่ยนะเล่นแล้วก็พูดล้อเล่นว่ามาเดี๋ยวขึ้นชกกันอะไรเงี้ยนะคุณสมรักก็บอกเดี๋ยวขึ้นชกกับตะวันฉายนะ คุณสามารถพยัคฆ์อรุณก็บอกว่าขึ้นไปตอนนี้ก็ถูกเตะตายเลย <laughs> คือ พูดประมาณว่าน้องเขาเนี่ยยังหนุ่มแน่นอยู่ใช่ไหมไอ้เราเนี่ยมันแก่แล้วอะไรเงี้ยเนี่ยคือคลื่นลูกเก่ากับคลื่นลูกใหม่เขาคุยกันเพราะว่าสมัยที่ คุณสามารถพยัคฆ์อรุณตอนเป็นหนุ่มเป็นแน่นนี่ก็โอ้โหฝีไม้ลายมือสุดยอดลูกหนักลูกเบาลูกชั้นเชิงมีหมดเหมือนกับคุณสมรักก็เหมือนกัน ก็น่ารักดีนะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับต้องขอชื่นชมไว้วันนี้นะฮะ ตะวันฉายซ้ายดาราจากค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับถ้าอยากให้กำลังใจกันนะฮะ ก็กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานจะได้ค้นหาสรรหา ข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆมาบันทึกเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวดีๆต่อไปที่เราจะผลิตมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ฝากเอาไว้ให้กับลูกหลานของเราได้มารับชมกันต่อไป ครั้งหน้าเจอกันครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ